สีเราเฮ็ดหยัง ไอ้สีเจะเฮ็ดหยัง เจะลักบักม่วงบ่
เออ วาย ลักม่วงบ้าบ่
สิมาลักบักม่วงสันเด้อ
สิมาเชื่อมต่อ wifi
ว้าย ว้าย เชื่อม wifi
เออ มันเปลี่ยนรหัสอีกแล้วแม่ใหญ่ จักมันใส่รหัสหยังยังวะ
เฮ้ย ก็จักแล้ว
สิเอฟเสื้อผ้านี่แหม มีแต่โตงามๆ เว้ย เอฟบ่ทัน เอาปิด wifi ก่อน รหัสใดวะ
รหัส wifi บ้านลุงไหม อยู่กับหลานี่
ว้าย อยู่นำมึงบ่ยาย
จ้า
มึงก็บ่บอกเนาะ ไปสักเมือ โอ้ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนดันกระดอเว้ย เนาะ
จ้า
เอ้ย